และนี่คือกางเกงยีนตั้งด้าย ผ้าน้ำหนัก 23 ออนซ์ทั้ง 3 ตัวจาก PIGER WORKS 23 BA Blue Armor ผ้าหนาสีเข้มจัด เปรียบดังชุดเกราะสีน้ำเงิน คือคอนเซปต์ในการออกแบบผ้ารหัสนี้ เส้นด้ายยืนสี indigo ย้อมในเฉดสีที่เข้มเป็นพิเศษ ด้ายพุ่งสี dark navy และโครงสร้างการทอที่แน่นมากๆ ทำให้ fade ออกมามีสีฉ่ำและมีมิติที่สวยงาม ถ้าคุณต้องการกางเกงยีนผ้าหนาและสีเข้มที่สุดเท่าที่เราจะสร้างสรรค์ออกมาได้ นี่คือคำตอบสุดท้ายที่คุณมองหา 23 MD Mudder ต่อยอดความสำเร็จจากผืนผ้ารหัส 22 MD ที่ได้รับความนิยมทั้งในไทยและต่างประเทศ มาในครั้งนี้ 23 MD ได้ถูกพัฒนาขึ้นไปอีก สู่ผืนผ้ายีนน้ำหนัก 23 ออนซ์ ด้ายพุ่งสีโคลนที่ทำให้เฉดสีและมิติ fade ที่ไม่เหมือนใคร ผ้าหนา เนื้อแน่น ทำให้รอย fade ตามจุดต่างๆ มีความชัดเจน เฉดสีโคลนของด้ายพุ่งที่ทำให้สีของกางเกงยีนเมื่อเก่าแล้ว ให้เฉดสีที่เรียกว่า fade สีสนิม เก่าๆ เซอร์ๆ ให้ความรู้สึกอยากจะสวมใส่ออกไปลุยโคลนกันเลยทีเดียวครับ 23 ZZU Unsulfurize โครงสร้างการทอที่พัฒนามาจากผืนผ้ารหัส 22 ZZU ที่เป็นที่นิยมในอดีต ปรับเฉดสีในการย้อมของด้ายยืนให้เข้มขึ้น เพิ่มความแน่นในการทอ มาในรูปแบบผ้าดิบที่ยังไม่ผ่านกระบวนการ Sulfurize ทำให้เกิดการหดและบิดของตะเข็บสำหรับท่านที่ชอบผ้าที่สีเข้มๆ เนื้อผ้าหนา หนัก แน่น ดิบๆ โหดๆ ใช้งานกันยาวๆ ปั้น fade ตะเข็บสวยๆ รหัสนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ